สวัสดีค่ะท่านผู้ชมทุกท่านคลิปนี้จะมาแบ่งปันวิธีทำสูตรลดเลือนริ้วรอยต่อต้านริ้วรอยทำให้ผิวอ่อนเยาว์และขาวใสด้วยแตงกวานะคะ สูตรนี้ใช้แตงกวา1ลูกค่ะไม่ต้องปอกเปลือกค่ะนำไปล้างน้ำให้สะอาดค่ะ จากนั้นนำมาขูดด้วยตะแกรงหรือว่าใครจะใช้วิธีปั่นเอาก็ได้นะคะถ้ามีเครื่องปั่นก็ใช้ปั่นเอาก็ได้ค่ะ แตงกวานี้มีสรรพคุณที่ดีนะคะแตงกวาทำให้ผิวขาวขึ้นและกระชับรูขุมขน แตงกวายังช่วยลดเลือนรอยสิวรอยดำรอยแดงจากสิวและช่วยลดเลือนสิวได้เป็นอย่างดีนะคะและช่วยลดเลือนริ้วรอยของเราได้เป็นอย่างดีเลยค่ะแตงกวามีสรรพคุณที่ดีสำหรับผิวพรรณมากๆค่ะ ถ้าหากว่าคุณใช้แตงกวาลูกใหญ่มากใช้แค่ครึ่งลูกก็พอนะคะเมื่อเราขูดได้แตงกวามาแล้วเรียบร้อยนะคะจากนั้นเราจะนำมากรอง ด้วยกระชอนหรือผ้าขาวบางหรือผ้าทางการแพทย์ก็ได้นะคะกรองแยกกากออกมาค่ะ สูตรนี้เราจะใช้กากของแตงกวาด้วยนะคะ คลิปวิดีโอคลิปนี้จะมี3สูตรในคลิปเดียวกันค่ะกรองบีบเอาน้ำของแตงกวาแยกออกมาให้หมดค่ะ ในส่วนของกากของแตงกวาที่เราบีบน้ำแตงกวาออกไปแล้วนะคะเรามาทำสครับเลยค่ะสูตรแรกเลยค่ะใส่แตงกวากากของแตงกวาลงไปในชามผสมค่ะ จากนั้นนะคะใส่น้ำตาลทรายลงไปอยู่ที่2ช้อนโต๊ะค่ะน้ำตาลทรายนี้ก็เป็นสครับอย่างดีให้กับผิวพรรณนะคะทำให้ผิวขาวใสค่ะใส่น้ำตาลทรายลงไปอยู่ที่1ช้อนโต๊ะวัตถุดิบตัวต่อไปคือน้ำมะนาว1ช้อนชาค่ะน้ำมะนาวก็มีวิตามินซีสูงเป็นวิตามินซีอย่างดีเลยนะคะเป็น whitening ให้กับผิวได้อย่างดีค่ะเมื่อใส่ไปแล้วก็คนผสมให้เข้ากันค่ะ เรามาดูวิธีใช้เลยนะคะนำสูตรสครับนี้ไปสครับให้ทั่วใบหน้าและลำคอของเราค่ะสครับไปให้ทั่วแล้วก็นวดวนด้วยปลายนิ้วให้เบาๆค่ะทำสครับนั่นเองค่ะ เมื่อสครับไปจนทั่วแล้วปล่อยทิ้งไว้บนผิวของเรา 20 นาทีจากนั้นไปล้างออกด้วยน้ำอุ่นตามด้วยน้ำเย็นค่ะสูตรนี้ทำได้บ่อยครั้งเท่าที่ต้องการนะคะ สูตรที่2ค่ะวิธีทำโทนเนอร์ของแตงกวาค่ะสูตรนี้ช่วยทำความสะอาดผิวได้อย่างล้ำลึกเลยนะคะใส่น้ำแตงกวาลงไปอยู่ที่2ช้อนโต๊ะค่ะ จากนั้นเติมน้ำกุหลาบลงไปอยู่ที่1ช้อนโต๊ะค่ะน้ำกุหลาบนี่ก็ช่วยกระชับรูขุมขนและให้ความชุ่มชื้นกับผิวได้เป็นอย่างดีนะคะ ใส่น้ำกุหลาบลงไป1ช้อนโต๊ะแล้วก็คนผสมให้เข้ากันค่ะ เป็นวิธีทำที่ทำง่ายค่ะ แล้วก็เป็นสูตรที่ดีด้วยค่ะ เมื่อเราคนผสมเข้ากันดีแล้วนะคะ วิธีใช้นำสำลีแผ่นมาเลยค่ะ ชุบลงไปที่สูตรค่ะ จากนั้นก็นำไปเช็ดให้ทั่วใบหน้าและลำคอของเราค่ะ เช็ดไปประมาณ1นาทีปล่อยให้สูตรซึมซับเข้าสู่ผิว จากนั้นไปล้างทำความสะอาดผิวด้วยน้ำอุ่นตามด้วยน้ำเย็นค่ะ สูตรนี้ใช้ได้ทุกวันเลยนะคะ ทำความสะอาดผิวได้อย่างล้ำลึกมากๆค่ะ และช่วยกระชับรูขุมขนด้วยค่ะ จากนั้นเรามาดูสูตรที่3กันเลยนะคะ สูตรที่3นี่เป็นสูตรมาร์กหน้าค่ะ สูตรมาร์กหน้าสูตรนี้เป็นสูตรที่ดีมากๆเลยค่ะ ใส่น้ำแตงกวาลงไปอยู่ที่2ช้อนโต๊ะค่ะ จากนั้นใส่นมสดรสจืดลงไปอยู่ที่2ช้อนโต๊ะเช่นเดียวกันค่ะ ถ้าคุณทำน้อยคุณสามารถลดสัดส่วนลงได้นะคะ วัตถุดิบตัวต่อไปค่ะ คือ oil อัลมอนด์ค่ะ ใส่ oil อัลมอนด์ลงไปอยู่ที่1ช้อนชาค่ะ oil อัลมอนด์นี่ก็ทำให้ผิวนุ่มและชุ่มชื้นมากๆเลยนะคะ ลดรอยคล้ำใต้ดวงตาของเราได้เป็นอย่างดี วัตถุดิบตัวต่อไปคือน้ำผึ้งค่ะ ใส่ลงไปอยู่ที่1ช้อนชาค่ะ น้ำผึ้งก็ทำให้ผิวนุ่มชุ่มชื้นนะคะ จากนั้นก็คนผสมให้เข้ากันก่อนค่ะ วัตถุดิบตัวต่อไปคือแป้งถั่วซิกพีเลยค่ะ ใช้แป้งถั่วซิกพีนะคะ ถั่วหัวลูกไก่นำมาปั่นให้ละเอียดค่ะ ใส่ลงไปอยู่ที่2ช้อนโต๊ะค่ะ ถั่วซิกพีนี่ก็ทำให้ผิวเนียนนุ่มและก็ขาวใสอย่างเป็นธรรมชาตินะคะ จากนั้นก็คนผสมให้เข้ากันค่ะ ถั่วซิกพีหาซื้อได้ตามแมคโครโลตัสทั่วไปเลยนะคะ ราคาถูกมากค่ะ คนผสมให้เข้ากันดีค่ะ จากนั้นเรามาดูวิธีใช้เลยนะคะ นำสูตรนี้นะคะไปมาร์คให้ทั่วใบหน้าและลำคอของเราค่ะ คุณสามารถเพิ่มแป้งถั่วซิกพีลงไปได้นะคะ ถ้าเขาเหลวจนเกินไปค่ะ มาร์คให้ทั่วใบหน้าและลำคอของเราเลยนะคะ เมื่อมาร์คไปทั่วและปล่อยทิ้งไว้บนผิวของเราครึ่งชั่วโมงค่ะ จากนั้นไปล้างออกด้วยน้ำอุ่นตามด้วยน้ำเย็น แล้วก็ทาครีมบำรุงผิวของคุณต่อไปได้เลยค่ะ สูตรนี้ทำ2ครั้งต่อสัปดาห์ค่ะ ลองไปทำใช้กันดูนะคะ เป็นสูตรที่ดีและทำง่ายค่ะ ขอบคุณที่รับชมค่ะ